เรายังเดินหน้าเติมความรู้ให้ทั้ง 10 แบรนด์ ด้วยการสัมมนาในหัวข้อที่เป็นประโยชน์กับธุรกิจของพวกเขาโดยตรง หลังจากการสัมมนาทุกแบรนด์ก็ต้องเจอกับความท้าทายใหม่ของบททดสอบล่าสุด แต่บททดสอบนี้คืออะไร และพวกเขาจะทำผลงานออกมาได้น่าสนใจแค่ไหน ติดตามกันได้ใน VOGUE Who's on Next
Who on Next เนี่ยเราได้เจอดีไซเนอร์แล้วดูรู้ว่าสไตล์เขาเป็นยังไง วิธีการทำงานเขาเป็นยังไง มีการไป visit สตูดิโอนะครับซึ่งจะรู้ว่าระบบการทำงานของแต่ละแบรนด์แตกต่างกัน ก็มีเสริมในการให้ความรู้ทางด้านธุรกิจ จนถึงวันนี้เราเชิญวิทยากรมาพูดเกี่ยวกับเรื่องประสบการณ์ตลาดในต่างประเทศ ซึ่งมันเป็นการทำงานซึ่งแตกต่างจากตลาดบ้านเรา เราได้เชิญคุณก้อยสุวรรณเกตมา ซึ่งเป็นดีไซเนอร์ที่อยู่ที่นิวยอร์ก
ในวันนี้นะคะ เราได้เชิญ guest speaker ผู้เชี่ยวชาญในแต่ละสาขา มาให้ความรู้และแชร์ประสบการณ์กับดีไซเนอร์ผู้เข้ารอบทั้ง 10 แบรนด์ค่ะ guest speaker คนแรกก็คือคุณก้อยสุวรรณเกต ซึ่งเป็นผู้เข้ารอบ 10 คนสุดท้ายในโครงการ CFDA The Vogue Fashion Fund ปี 2007 ในประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ
ก็เริ่มเข้าโครงการของ Vogue Fashion Fund ปี 2007 นะคะ
ขอถามพี่ก้อยอะนะครับว่าตอนระยะแรกที่เริ่มธุรกิจเนี่ยครับเรากังวลหรือว่ามีความแบบว่ากลัวกับความไม่แน่นอนของสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นหรือเปล่า
คำถามดีมาก ดีมากเลยว่าพี่ลืมพูดอันนี้สำคัญ ดีไซเนอร์บางคนเริ่มทำงานปุ๊บเขาก็จะรู้เลยว่าจุดยืนของเขาคืออะไร แต่บางคนเนี่ยก็ไม่รู้อย่างพี่เนี่ยไม่รู้ รู้แต่ว่าเราชอบทำเสื้อ เพราะฉะนั้นพอเวลาที่เราเข้ามาอยู่ CFDA แล้วเนี่ยเขามีmentor เขามีอะไรแล้วเขาจะ train ให้เราคือต่อไปนี้คือ you ต้องทำอะไรให้มันเป็น business สำหรับพี่มันฝืนอะมันฝืนแต่นะคะเดียวกันมันก็เป็น challenge อันใหม่ที่เราไม่เคยทำมาก่อนเหมือนมันเป็นก้าวต่อไปที่ถ้าเกิดคุณจะโตคุณก็ต้องทำแบบนี้
โจทย์คันนี้เป็นการแข่งขัน ซึ่งทำให้ทุกคนได้เป็นเจ้าของ ad หนึ่งหน้าในนิตยสาร Vogue เดือนตุลาคมนะครับ ทุกคนจะต้องมี Creative Concept รูปลักษณ์แบบไหนที่แบรนด์อยากจะให้ออกมานะฮะ Budget และ detail ของ Production ทำ Presentation มาให้ทางคณะกรรมการ ทำมา 3 อัน Finalize แล้วเนี่ย กรรมการก็จะมา judge อีกที พอเลือกมาแล้วเนี่ยจะทำ Production จริงให้ในขอบเขตที่เรากำหนดไว้นะครับ
ในการทำ advertising ครั้งนี้เนี่ยฟอร์ดได้บอกไปเลยว่าไม่อยากจะเพียงให้เขาเล่าถึงคอนเซปต์ในการถ่ายทำโฆษณาชิ้นนี้อย่างเดียว เราต้องการให้เขามาพร้อมกับ quotation ว่าการถ่ายทำครั้งนี้เนี่ยจะต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่
นี้เป็น inspiration ที่เราใช้ในคอลเลกชันด้วยนะครับ เป็นการดึงศิลปินชื่อโจเซฟบอยซึ่งเป็นคนเยอรมันนะครับ วันนี้เตรียม storyboard มาครับ จะเป็น inspiration ของคอลเลกชันแล้วก็เหมือนกับเป็นภาพคร่าวๆว่าอยากให้ ad ออกมาเป็นประมาณไหน แล้วก็มี budget นี่คือ budget นะครับ
มันเป็นเมนูอาหารเลย
เขาก็ทำสวยมาก็ว่า
คิดอยู่เหมือนกันนะเมื่อวานว่าแบบเอ๊ะเหมือนเมนูอาหารใช่ครับ
พี่ชอบ element ของไอ้ gallery light ที่คุณอยากทำอะฮะชอบนะถ้าถามนะอย่างเงี้ยพี่ไม่ชอบทั้งมุมทั้งแสงทั้งสถานที่กับเสื้ออันนี้ พี่ว่ามันไม่ไปด้วยกัน
สไตล์หลักของทอนก็คือ timeless elegance concept คือทอนอยากให้ผู้หญิงอุ้มลูกเสือใส่ชุดที่มีลายเสือ แล้วก็แมวที่มันไม่มีขนเนี่ยครับมันก็มีความเป็นเสืออยู่ในตัวเหมือนกัน
ปริ้นที่จะใช้ใน ad นี่คือปริ้นนี้
ปริ้นนี้ครับ
แต่พี่ฟอร์ดค่อนข้างจะหนักใจกับพรินท์ที่น้องเลือกมา
ถ้าไม่รื้อเสื้อไม่รื้อแบบเพราะมันเป็นเสื้อของเราแบบของเรา ก็ต้องคิดคอนเซปต์เนี้ยใหม่คอนเซปต์เนี้ยใหม่
คอนเซปต์คือการถักทอค่ะ แต่ว่าเป็นการแบบว่า create form ขึ้นมาใหม่
แต่ผมอะสนใจชอบมากไอเดียนี้เลยนะ ชอบไอเดียที่มันมีเงาอยู่เนี่ยค่ะ เพราะสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันเป็นถักแล้วมันโปร่ง ผมว่า ad ก็จะสวยเลยถ้ามันมีอาจจะมีหรือไม่มีเครื่องประดับจริงอะแต่มีเงา
อย่างเรื่อง Gravity of Love แบบมีผู้ชายผู้หญิงที่อยู่ในแบบวังวนของความรัก แต่จะมีผู้หญิงคนหนึ่งที่แบบทำ activity อยู่อื่น ซึ่งคนนั้นก็คือผู้หญิงของ Lala Love ซึ่งแบบ I don't care so what อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่รูปนี้สัญชัยแรงโน้มถ่วงมันจะทำให้กระโปรงถ้าคุณถ้าโดดจริงกระโปรงมันต้องตกลงมาไหม
ห้อยหัวลงมาอย่างนี้ใช่ไหม ตรงนี้ก็อาจจะเป็น collage ห้อยหัวเหมือนกัน แต่อีกทางหนึ่งแต่อยู่ในกระโปรงเนี้ย
ใช่ แต่น้องว่ามีได้แต่ไม่ต้องเยอะเพราะไม่งั้นมันจะดูเป็นภาพประกอบ มันไม่ดูเป็น ad
Of course.
หวัง
หวังค่ะ ไม่งั้นไม่ทำมาขนาดนี้ค่ะ จริงๆแล้ว the best result คือการที่เปิดหนังสือ Vogue แล้วก็เจอ ad ของเรา อันนั้นคือ amazing อันนั้นคือ วิตาย
ก็วันนี้มา present ad เนี่ยมาในธีมที่เป็นLove Tragedy ครับ
ส่วนตัวแล้วพี่ว่ามันดู violence ไปหน่อย บอกตรงๆผมไม่อยากเห็น violence ใน fashion นักนะฮะ
ก็เตรียม present มา <laughs> คือมันก็จะเป็นแบบ neutral มากๆแบบ แต่งหน้าหรือว่าพวก lighting อะไรเงี้ยก็คือจะอยากได้เป็นขาวๆ เป็นแบบโล่งๆมินิมอลอะไรเงี้ยค่ะ
ปัญหาของหลายๆคนเวลาทำ reference เนี่ยค่ะก็คือว่าพอทำ reference แล้วเนี่ย reference สวย แต่ไม่ได้ดูว่า reference ของเราเนี่ยมันสวยด้วยอะไร สิ่งที่ได้มา outfit บอกว่า masculine minimal จะมานอนท่านี้ มันควรจะเป็นอะไรอะไรเงี้ยคือไม่ได้บอกว่าไม่มีไม่ได้ สิ่งเหล่านี้มันเป็น detail ซึ่งพี่ยังไม่เห็นหนู present
เตรียม storyboard ที่เกี่ยวกับ ad ที่เป็น mission เวลาที่เราดู ad ปั๊บสำหรับเอกคือสิ่งที่สำคัญคือไม่ใช่ตัว product แต่ว่าเป็นเรื่องราวที่ต้องบอกเล่าเรื่องราวของแบรนด์
เอา woman นั่นน่ะสวยนะ ก็ดูตอบได้ทั้งหมดที่เขียนอยู่ตรงนี้แต่มันดูไม่เป็นผู้หญิงคนนี้เลยอ่ะ
สวัสดีครับ
Mission นี้ของผมนะครับ ผมต้องขอ present ก่อนเป็น conventional image of glamour glamour ของผมออกไปในรูปแบบที่ว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนเข้าถึงได้ วิธีที่ผมจะมาใช้ก็คือว่าทำเป็นเซลฟี่
ที่ผมไม่คิดว่า200,000เอาอยู่สัญชัย ในนี้เนี่ยไม่มีหนึ่งนะ ชอนขาดไปคือสไตลิสต์
ไม่เคยจ้างสไตลิสต์เลยครับ ผมมองไม่ออกเลยว่าสไตลิสต์จะเข้ามาแทรกในส่วนไหนของการทำงานของผม
ไม่ได้จอคิดอย่างนี้ไม่ได้เพราะจริงๆแล้วเนี่ยสไตลิสต์เป็น part หนึ่งของระบบนี้
คอนเซปต์บางคอนเซปต์ก็ค่อนข้างจะ violence เลยอะฮะ บางแบรนด์เนี่ยค่อนข้างจะ conceptual ซะจนเราไม่สามารถทำออกมาให้เป็นรูปภาพได้ หรือถ้าทำออกมาได้เนี่ยก็คงจะต้องใช้เงินมหาศาล เพราะฉะนั้นมันก็มีหลาย ๆ อย่างที่มาเป็นปัจจัยในการตัดสิน สุดท้ายก็ได้มา 3 แบรนด์
หลังจาก 3 แบรนด์ที่ได้รับเลือกว่ามีคอนเซปต์และ Details on Production โดดเด่นที่สุดใน Challenge นี้ อย่าง Flow นัชชาเมฆรักษาวานิชและ Lala Love London ถ่ายทำ ad ของพวกเขาเสร็จ คณะกรรมการก็ต้องหนักใจกันอีกครั้ง ที่จะต้องเลือกว่า ad ของแบรนด์ใดจะเป็นผู้ชนะ
สรุปแล้วคือได้ผลงานของดีไซเนอร์ 3 แบรนด์ก็คือ Nasha Flow Lala Love
ลาลาเลิฟ
จากนี้ก็ถึงเวลาที่เราต้องเลือกว่าใครจะเป็นผู้ชนะใน Challenge ครั้งนี้
คือที่อย่างพูดไปเมื่อกี้นะว่าจริง ๆ แล้วการทำ ad เนี่ยมันต้องให้ เสนอ represent brand image ของแต่ละอัน เพราะฉะนั้น ad direction นี้ไม่ได้ผิดหรือแพ้หรือจะชนะอะไร เพราะว่ามันเป็น
ใช่คือมันไม่ได้มีผิดมีถูกอะเพราะแต่ละคน่เนี่ยมันก็จะมี
ใช
คนเขาก็
มันก็
present ความเป็นตัวเองได้ชัด
ความเป็นตัวเอง
ใช่ใช่
ใช่
สิ่งแรกเลยก็คือมองจากตั้งแต่วันที่เขาเข้ามา present ว่า visual เรื่อง ad ของเขาเนี่ยเป็นยังไง แล้วก็มาดูผลงานจริงหลังจากที่เขาได้ไปถ่ายทำมาตามสิ่งที่เขา present ไว้นะคะสำหรับคนที่ได้จริงๆเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นเพราะเรื่องของพัฒนาการของตัวแบรนด์เองด้วย เพราะว่าอย่าง 3 แบรนด์เนี่ยที่เห็นเนี่ย character เนี่ยต่างกันชัดเจน
บุ๊กบอกว่าปุ๊กชอบลาลาเลิฟทำไมปุ๊กชอบลาลาเลิฟ
ปุ๊กชอบ Lala Love ค่ะ จากที่วันนั้นที่ปุ๊กฟังเขา present และภาพที่เขาทำออกมา มันสื่อสารตัวคอลเลกชันเขาได้ชัดเจนด้วย ที่เขาเล่นกับพวกแรงโน้มถ่วงต่างๆ แล้วปุ๊กมองว่าความใหม่ด้วยแหละ
ใช่
ความ young ความแบบมี
ใช่
energy ต่างๆของ ad อย่างนชาปุ๊กชอบ เพียงแต่ว่าจากรูปนี้สำหรับปุ๊กกระเป๋าไม่ดึงดูดปุ๊กเลย
ไม่ใช่ใช่เพราะมันเป็นรูปที่เขาเสนอตัว brand image มากกว่าตัว
ใช่
product image ใช่ไหม
ถูกต้องถูกต้อง
แต่สำหรับสัญชัยนะ ตั้งแต่วันที่เจอ Flow มาครั้งแรก develop โดย
ใช
Who's on Next ที่ Vogue มาจนกระทั่งเป็นพรีเมียมและ
่ ถูก ถูก
high end จนวันนี้
ถูกต้อง
นี่
ก็หมายถึงว่าเขาได้เข้ามาในโครงการ Vogue Who's on Next แล้วเนี่ยทำให้เขารู้จักแบรนด์เขามากขึ้น
ใช่
ทำให้เขามีกลยุทธ์ในการทำธุรกิจ
อือฮึ
เหมือนกับว่าสิ่งที่เขาได้รับและควรจะต้องเป็นตัวอย่างที่ดีของโครงการนี้ด้วยสำหรับ
ถูกต้อง
ใช่
ดีไซเนอร์อื่นๆ
ถูกต้อง
เห็นด้วยค่ะ
แบรนด์ที่จะให้ชนะใน Challenge นี้ น่าจะเป็น Flow มากกว่า
เห็นด้วย
โอเค เอกฉันท์ไหมคะ
เอกฉันท์ตั้งแต่แรกเลย
เอกฉันท์ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับสำหรับเวลา
สวัสดีครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
สำหรับใครที่อยากเห็นผลงาน ad โฆษณาของ Flow ในบททดสอบที่ 2 นี้แบบเต็มๆ ก็สามารถติดตามได้ใน Vogue เดือนตุลาคมนี้ค่ะ
วันนี้สำหรับ Who on Next Project เนี้ยมันจะมีอันสุดท้ายคือ Fashion Show คือเป็นหน้าที่ของ Stylist ที่ต้องคุยกับดีไซเนอร์เพื่อจะต้องรู้คอนเซปต์ Image ต่างๆ สิ่งนั้นน่ะคืออะไรบ้างอย่างเช่นอาจจะต้องมี prop เสริม Hair Makeup จะต้องเป็นยังไง มี set design ยังไง มี Lighting มีแสงสีเสียง มี Music Mood and Tone อันไหนที่จะเข้าทำให้เสื้อผ้าเขาเป็นอย่างที่ดีไซเนอร์อยากได้